สวัสดีครับทุกคนผม DJ ฝนครับรถแห่ DJ ฝนรถแห่เล็กแห่งจังหวัดนครปฐมนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงว่าทำไมผมถึงเลือกใช้เครื่องเสียงแบรนด์ของ SPM นะครับ เนื่องด้วยผมกับช่างต้อม SPM นะครับรู้จักกันมาก็น่าจะ10 กว่าปี นะครับตั้งแต่สมัยนั้น ช่างต้อมแบกตู้ลำโพงเอา power ไปให้ป่าดมบางกระจันได้ทดลอง ผมร้องเพลงอยู่วงวาสนา นะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆกับวงบางกระจันป่าดมนะครับก็ได้เจอกับช่างต้อม แล้วก็ได้ทักทายพูดคุยนะครับไปมาลาไหว้นะครับด้วยความเคารพกัน นะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็ไม่ค่อยได้ร้องเพลงงานคอมผมไปอยู่กับวงสอนเพชรสอนสุพรรณ นะครับไปเป็นพิธีกรพ่อสอนเพชรแล้วก็ได้มีโอกาสไปทัวร์ภาคใต้นะครับที่นครศรีธรรมราชสงขลาหาดใหญ่ นะครับเวลาผมไปงานส่วนใหญ่แล้วผมเจอ system ของ SPM เนี่ยเยอะมาก นะครับแล้วก็เวลาผมไปงานผมไป check sound เนี่ยผมก็จะได้เจอกับมือ sound แล้วก็เจ้าของเครื่องนะครับก็ได้พูดคุยกันว่าเอ้ยทำไมพี่ใช้ของ SPM เหรอเออผมอยู่จังหวัดเดียวกันกับช่างต้อมรู้จักกันอะไรเงี้ย แล้วเจ้าของเครื่องก็บอกว่าเนี่ยช่างต้อมเพิ่งกลับไป พอดีมาเซ็ตระบบให้เราคิดในใจเฮ้ย โหมันขับรถจากบ้านนครปฐมไปภาคใต้ไปเซ็ตระบบให้ลูกค้าเลยเหรอวะ นะครับ และหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้มีโอกาสเริ่มจะทำรถแห่ก็โพสต์ลงเฟซช่างต้อมก็เลยทักมาหาผมนะครับว่า พร้อมสนับสนุนรถแห่เล็กนะครับผมก็เลยได้มีโอกาสทักเข้าไป inbox คุยกับช่างต้อมรายละเอียดต่างๆนะครับว่าผมอยากได้ของเซ็ตประมาณเท่านี้ประมาณนี้ในงบที่ไม่แพงมากเพราะว่าผมต้นทุนน้อยนะครับช่างต้อมก็ จัดให้ผมนะครับก็ พักหนึ่งช่างต้อมมาโทรบอกว่า พี่ฝนครับเครื่องเสียงเสร็จแล้วนะครับผมก็บอกว่า พี่ต้อมครับให้ลูกน้องมาส่งที่บ้านหน่อยครับผมไม่มีรถกระบะไปขน พี่ต้อมก็ให้ลูกน้องมาส่งถึงที่ นะครับบางคนบอกว่าน้ำฝนมึงใช้ SPM เพราะว่าเขาให้มึงเค เขาให้มึงเชื่อไม่ใช่นะครับผมจ่ายเขาเงินสดโอนให้เลย นะครับแต่ตอนนี้ผมก็มีติดหนี้เขาอยู่นะครับค่าไมลอยลีลาคัสนะครับ1คู่10,000 กว่าบาทนะครับผมก็ยังติดหนี้เขาอยู่นะครับตอนนี้ค่าไมอย่างเดียว นะครับสาเหตุหลักๆที่ใช้หนึ่งเลยคือผมรู้จักกับช่างต้อมมา10 กว่าปีรู้จักมานานมากตั้งแต่สมัยตู้ W นะครับ เครื่องเสียงชุดนี้ครับช่างต้อมเซ็ตให้ผมนะครับเป็นเบส ดอก18นะครับเสียงกลาง เป็น EX 212 2ใบด้วยกันนะครับพร้อมสายลำโพง นะครับเดี๋ยวเสียงกลางนี้จะมีแผนเปลี่ยนเป็นตัวใหม่นะครับก็รอคำสั่งจากช่างต้อมให้ไปเปลี่ยนนะครับส่วน power amp อะไรต่างๆเนี่ยช่างต้อมจัดให้ผมทั้งหมดทั้งระบบนะครับ ก็คือว่า แบรนด์ของ SPM เนี่ย ผมบอกก่อนเลยนะครับ ผมได้เครื่องเสียงมาเนี่ย แล้วผมเอาขึ้นรถเสร็จมันต้องจูน ช่างต้อมครับ ขับรถจากบ้านมาจูนให้หน้างานเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้คิดตังค์ผมสักบาทเดียว นะครับสอง เครื่องชุดนี้ผมใช้มาปีกว่านะครับ ไม่มีอะไรพังเลยครับ มีแหลมขาดไปหนึ่งดอก ผมก็เอาไปเปลี่ยนที่ร้านช่างต้อม นะครับ ต้องบอกว่าของทุกอย่างนะครับ มันมีโอกาสพัง มันมีอายุการใช้งานนะครับ แต่ผมมั่นใจว่าบริษัท SPM นะครับ ถ้าเกิดผมมีปัญหาปุ๊บเนี่ย ผมสามารถวิ่งไปที่บริษัท แล้วเอาของมาใช้งานก่อนให้ผ่านงานนั้นไปได้ ถ้าเกิดมันเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินนะครับ และ ที่สำคัญนะครับ ช่างต้อมดูแลผมนะครับ ผมซื้อเครื่องเขามาในราคา หลักหมื่นอ่ะ แต่เขาดูแลผมเหมือน กับเจ้าของที่ซื้อเครื่องออกไปในราคาหลักล้านหลักแสน นะครับ บางคนก็ซื้อเครื่องออกไปล้านหนึ่งหลักแสนอะไรเงี้ย แต่เขาก็ดูแล เท่ากันนะครับ ไม่ว่าคุณจะซื้อ แค่ไหน ถ้าเป็น system ของเขาเขาดูแลให้ทั้งหมดนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับ รถแห่เล็กนะครับ แห่งจังหวัดนครปฐมนะครับ ระบบเสียงครับ เสียงกลาง EX 212นะครับ ตู้เบสนะครับ ดอก 18 นิ้ว 4 ดอกนะครับ เซต4กลาง 4 นะครับ เป็น รถแห่เอาไว้วนรอบโบสถ์นะครับ แล้วก็จอดเล่นคาราโอเกะ จอดเล่นเล่นสดนะครับ งานเล็กๆนะครับ ได้เลยนะครับ ยังไงแล้วก็ฝากไปด้วยนะครับ รถแห่ DJ ฝนระบบเสียง SPM ทั้งระบบนะครับ